จ่ายร่วมล้านก็ไม่มีวันหายขาด เปิดบ้านอ๊อดโอภาส เผยเหตุยอมเลิกแก้ว แต่ไม่ทิ้งความเป็นพ่อ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงคนดังที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ทั้งคู่ได้ตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ความรักถึงทางตัน ต้องจบลง สำหรับคู่ของนักร้องดังและนักแสดงสาวสวย สองพัน ปี อ๊อดโอภาส และแก้วอภิรดี หลังทั้งคู่เปลี่ยนสถานะไปเป็นพ่อและแม่ แต่แก้วอภิรดียังดูแลอดีตสามี อ๊อดโอภาสที่ไม่สบายและรักษาไม่หายเหมือนเดิม เพราะลูกๆยังรักและห่วงเขามาก เพราะเขาเป็นหนึ่งในสองร้อยอาการที่รักษาไม่หาย เป็นโรคข้อต่อเขาติดกันนะคะ แบบเราขยับมือไปมาได้ แต่เขาขยับไม่ได้ เวลาหันต้องหันทั้งตัว เรียกว่าภูมิแพ้ตัวเอง ของพี่อ๊อดเป็นภูมิแพ้ที่ข้อต่อ มันเหมือนกระดูกที่เชื่อมต่อกัน ไม่ใช่เพียงแค่ดูแลอดีตสามีเท่านั้นแต่แก้วอภิรดียังดูแลตัวเองอย่างดี เรียกได้ว่าสวยไม่ส่าง จนเจ้าตัวสามารถมีความรักครั้งใหม่ที่ดีได้ แม้จะมีลูกสามแล้วก็ตาม พร้อมเปิดใจแฟนใหม่แก้ว ยังใจกว้างช่วยดูแลคุณอ๊อดอย่างดีเหมือนคนในครอบครัว ซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ แก้วอภิรดี และอดีตสามี มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคน คือบูม ประพจน์ แบงค์ พัสกร และสาวคนสุดท้ายที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาดีเบล เลลานี ซึ่งตอนนี้ทั้งสามก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มตัวกันหมดแล้ว เรียกได้ว่าหน้าตาดีทั้งบ้าน คนหนึ่งได้พ่อ คนหนึ่งได้แม่ แบ่งกันมาเลยล่ะค่ะ